ครับผมเมื่อนี้ก็ตรงกับวันอังคารครับผมอังคารที่ยี่สิบหกตุลาหกสี่ครับผม นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็มีสินค้ามาเสนอนะครับให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งนำกันครับผม นะครับ เอาบ่ว่าหลายครับผมบ่ว่าหลายเข้าเรื่องนะครับ สำหรับควายแม่สาวน้อยตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ก็ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกครับผมนะครับ แต่วิทย์ภูเขียวสิตีต่ำๆไว้ว่าร้อยยี่สิบสี่ครับผม ส่วนที่เกินไปนั่นก็ให้เป็นกำไรของผู้ซื้อไปครับผมนะครับ
ใส่ถุงท่อขายดีพวก
ครับผมเอาควายตัวนี้นะครับ ถ้าเว้าเรื่องอุดมทัศนีควายไทยเฮานั่นก็มีตาแต้มครับผมตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง ตรงน่องขาว หลังตรงลำตัวดีนะครับ หน้าขาวเปิดครับผมหน้าสวยนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยเฮามาเต็มครับผม วิทย์ภูเขียวสิเบิ่งท้ายจักหน่อยนะครับ คือตอนนี้หางเขานี่ก็ นอนน้ำซ้ำมาเด้อครับเด้อนอนน้ำซ้ำมานะครับ หางเขากำลังออกกำลังสวยครับเดี๋ยวนี้ตามธรรมดาเป็นกล้วยหางสวยนะครับ พัวหางงามนะครับ ตอนนี้ก็บ่น่าเกลียดนะครับ หางกำลังงามเดี๋ยวนี้ครับผมนะครับ เอาเว้ามาพอสมควรแล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวสิใส่ราคาไว้จักหน่อยนะครับ เพื่อผู้ที่สนใจนะครับ เกษตรกรเฮาสิได้เอาไปพัฒนา วิทย์ภูเขียวสิใส่ในราคานะครับ ห้าหมื่นแปดพันบาทครับผมนะครับ เอาถ้าผู้ใดนะครับ ได้เบิ่งคลิปแล้วเห็นตัวควายแล้วนะครับ สนใจในสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถโทรมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เก้า ห้า ครับผมนะครับ แม่สาวตัวนี้บ่มีตำหนินะครับเด้อปอดดีงามสวยนะครับผมนะครับ ปอดดีนะครับ บ่มีตำหนิอีหยังครับผมเป็น บ่ว่าสิเป็นเล็บบ่ว่าสิเป็นหางครับผม
เล็บดีพวกผมเลยนะ
บ่ว่าสิเป็นเล็บเป็นหางก็สวยครับผมมีแต่แนวสวยๆนั่นล่ะ ตีอย่างเดียวตอนนี้เขาคือตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยถ้า ตึงก็นี่เอาไปอัดหญ้าคักๆก็นี่ก็สิโอ้บ่แม่นธรรมดาครับควายตัวนี้ราคาบ่แม่นราคานี้ครับผม นะครับ เอาท้ายคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผมจึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
บ่เคยบ่กินได้นะกูมันแค่นี้ บ่ออกตัวที่เรียกมันอาทิตย์เลย